สวัสดีครับ วันนี้ช่องข้าวเม่าเล่าเรื่องจะมาเล่าเกี่ยวกับว่านมงคล 9 ชนิดที่ต้องบอกนะครับว่าโคตรของโคตรความมงคลสุดยอดสุดปัง อลังการงานสร้างบานเพอว่าของแท้และแน่นอนจริงๆครับสำหรับว่าน 9 ชนิดมีอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตข้อมูลผลงานของทางช่องเราช่องข้าวเม่าเล่าเรื่องเอาไว้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วมาติดตามรับชมกันครับ เริ่มต้นกันที่ว่านตัวที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีแค่ชื่อนี้ก็สุดจัดประหลัดบอกของแท้และแน่นอน แม่มีคำว่ามหาเศรษฐีใครก็อยากรู้ครับว่าเป็นว่านแบบไหนตามรูปที่ผมได้ลงไว้ในคลิปนี้เลยครับเป็นว่านมงคลที่มีลักษณะลำต้นเป็นกาบมีก้านใบที่ยาวและกว้างโดยมีสีเขียวเข้มๆเลยนะครับแม่ต้องบอกว่าเข้มสุดจัดประหลัดบอกจริงๆและก็ช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับห้องภายในที่พักของเราด้วยนะครับแม่สามารถเลี้ยงดูภายในห้องได้ด้วยซึ่งหากดูแลดีๆแล้วก็ใบของว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีนี้จะมีความยาวถึง1 เมตรกันเลยทีเดียวโอ้แม่เจ้าอะไรจะยาวขนาดนั้นล่ะครับ ส่วนความเชื่อนะครับเรามาดูกันว่าเป็นว่านที่ช่วยส่งเสริมในด้านเมตตามหานิยมส่งเสริมอำนาจวาสนาเรียกโชคลาภอีกทั้งยังช่วยในการป้องกันเพศภัยอันตรายต่างๆได้อีกด้วยนะครับ และว่านตัวที่สองนั่นก็คือว่านเสน่ห์จันนาคนะครับโอ้โหมีคำว่าเสน่ห์ใครก็อยากรู้นะครับว่ามีไว้ปลูกเอาไว้แล้วจะมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างแบบไหนล่ะครับเป็นว่านในตระกูลเสน่ห์จันทร์ที่ถือได้ว่าเป็นว่านมงคลโดยในสมัยโบราณนั้นมักจะมีการนำก้านและใบไปตากแห้งแล้วก็บดเป็นผงนะครับเพื่อนำไปเป็นส่วนประกอบของการทำเครื่องรางของขลังลักษณะของว่านเสน่ห์จันนาคจะเป็นต้นไม้ขนาดเล็กที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินใบมีรูปร่างเหมือนหัวใจโอ้โหขอบใบเรียบมีพื้นผิวเป็นมันเงานะครับด้านหน้าจะมีสีเขียวเข้มๆกันเลยทีเดียวส่วนด้านหลังจะมีสีน้ำตาลทองแดงคล้ายสีของนาคนิดๆหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมความเชื่อของว่านนี้แหละครับเป็นว่านมงคลที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการส่งเสริมโชคลาภส่งเสริมการค้าขายให้ขายดีมีเงินทองเข้ามาอย่างมากมายอีกทั้งยังมีส่วนช่วยส่งเสริมในเรื่องของเมตตามหานิยมอีกด้วยครับเพราะว่าชื่อของว่านนี้มีคำว่าเสน่ห์อยู่ด้วยนั่นเองครับแม่ เรามาชมว่านตัวที่ 3 ว่านมหาลาภแล้วครับโอ้โหแค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับเป็นว่านที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินแล้วครับใบค่อนข้างสั้นและก็ป้อมเหมือนรูปใบพายนะครับใบเรียบและมีสีเขียวเป็นมันๆนะครับลำต้นมีลักษณะเป็นพุ่มขนาดกระทัดรัดดูแลง่ายไม่ยุ่งยากมีความสวยงามที่สามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้นะครับท่านผู้ชมอีกทั้งยังมีคุณสมบัติในการที่เป็นว่านมงคลล่ะครับที่ช่วยเสริมสร้างพลังงานดีๆให้กับผู้ปลูกได้อีกด้วยส่วนสรรพคุณล่ะครับทางยานั้นก็จะมีล่ะครับสามารถใช้เป็นยาถอนพิษฝีได้ทุกชนิดโอ้โหสุดจริงๆส่วนความเชื่อนะครับสำหรับว่านมหาราบก็แม่ก็ต้องบอกล่ะครับเป็นว่านมงคลตามชื่อของแท้และแน่นอนจริงๆครับที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมใครเห็นก็เมตตานะครับการติดต่อเจรจาใดๆราบรื่นล่ะครับเรียกเงินเรียกทองแม่การค้าขายเจริญก้าวหน้าและก็มีราบสูงส่งนั่นก็คือมีโอกาสนะครับแม่ซื้อหวยกันไว้ถูกหวยกันไว้โชคราบมหาลาภจริงๆครับ เรามาดูกันในส่วนของว่านตัวที่ 4 ว่านเศรษฐีเรือนนอกว่านเศรษฐีเรือนในแม่ทั้งนอกทั้งในเป็นต้นไม้ในตระกูลว่านเศรษฐีที่มีรูปร่างลักษณะภายนอกที่คล้ายกันแหละครับแต่จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของสีแถบของใบนะครับโดยว่านเศรษฐีเรือนนอกนั้นจะมีแถบด่างอยู่ที่ด้านนอกของขอบใบแล้วก็ว่านเศรษฐีเรือนในล่ะครับจะมีแถบด่างขาวอยู่ข้างในครับสลับกันนิดหน่อยแต่ถ้าดูผิวเผินเหมือนกันยังกะแกะเลยทีเดียวว่านเศรษฐีจะเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นแตกเป็นพุ่มสูงประมาณ 30-50 เซนเหมาะสำหรับปลูกไว้ภายในด้วยนะครับท่านผู้ชมลำต้นจะมีการแตกเงาออกมาเป็นชั้นๆคล้ายกับแตกเงาของต้นตะไคร้นั่นเองครับท่านผู้ชมส่วนความเชื่อนะครับว่านเศรษฐีว่ากันว่าเป็นว่านที่เชื่อกันว่าเป็นการช่วยส่งเสริมในด้านของโชคลาภเงินทองและส่งเสริมความร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมานะครับอีกทั้งยังมีคุณสมบัติในเรื่องของเมตตามหานิยมและช่วยป้องกันพยันตรายต่างๆทำให้คนในบ้านแหละครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่สุขสบายดีนักแลครับ เรามาว่ากันด้วยว่านตัวที่5นะครับนั่นก็คือว่านนางคุ้มเป็นว่านมงคลที่มีใบหนากลมใหญ่มีคลื่นเล็กน้อยบริเวณปลายใบออกดอกเป็นช่อสีม่วงปนขาวที่มีความสวยงามแปลกตาจริงๆครับเป็นไม้ที่มีขนาดปานกลางความสูงประมาณ 40-50 เซนติเมตรจึงสามารถปลูกไว้เป็นไม้ประดับเพื่อตกแต่งภายในได้ด้วยอย่างสบายง่ายๆครับความเชื่อ ว่านนางคุ้มมีความโดดเด่นในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองผู้ที่อยู่อาศัยให้รอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวงจากอันตรายทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัคคีภัยนะครับท่านผู้ชมจึงนิยมปลูกไว้ตามหน้าบ้านเพื่อความเป็นมงคลดังกล่าว นอกจากนี้แล้วก็ยังมีคุณสมบัติในด้านอยู่ยงคงกระพันได้อีกด้วยนั่นเองครับ และเรามาว่ากันด้วยว่านชนิดที่ 6 นั่นก็คือว่านเพชรใหญ่
เป็นว่านมงคล
ที่มีขนาดปานกลางสูงประมาณ 15-30 เซนติเมตรใบยาวรีปลายใบแหลมด้านบนของใบมีลักษณะเรียบเกลี้ยงแต่ด้านล่างล่ะครับของใบมีขนเล็กน้อยออกดอกสีขาวเป็นช่อซึ่งนอกเหนือจากจะปลูกไว้เป็นไม้ประดับแล้วก็ยังสามารถใช้เป็นสมุนไพรได้ด้วยนะครับโดยใช้หัวของว่านดองกับเหล้าเพื่อรักษาอาการชาตามผิวหนังแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายได้อีกด้วยนะครับ สำหรับความเชื่อนั้นว่านเพชรใหญ่เป็นว่านมงคลที่มีความโดดเด่นในเรื่องของความคงกระพันชาตรีสามารถนำมาเสกก่อนรับประทานเพื่อให้ร่างกายมีความทนทานต่ออาวุธต่างๆในสมัยโบราณละครับซึ่งจะมีการพกว่านนี้ติดตัวไว้เสมอเมื่อต้องการเดินทางเพราะเชื่อว่าจะสามารถป้องกันอันตรายและทำให้แคล้วคลาดได้นั่นเองครับ ว่ากันด้วยว่านชนิดที่ 7 นั่นก็คือว่านมหาโชคเป็นว่านที่มีก้านใบสีเขียวเข้มมีเนื้อใบหนาและเป็นมันวาวซึ่งมีความสวยงามมากออกดอกเป็นช่อสีขาวปลายกลีบดอกแยกเป็น5แฉกที่มีกลิ่นหอมสุดๆละครับและมีความสวยงามแปลกตาจริงๆครับนิยมปลูกเป็นไม้ประดับและใช้เป็นสมุนไพรโดยการนำหัวไปต้มและกรองเอาแต่น้ำมาดื่มเพื่อเป็นยาอายุวัฒนะซึ่งจะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารและก็แก้ท้องเสียได้ด้วยนะครับผมสำหรับความเชื่อนั้นว่านมหาโชคเป็นว่านที่ได้รับความนิยมในด้านของเมตตามหานิยมทำให้มีผู้คนนับถือเคารพอย่างมากมายเจรจาติดต่อหรือทำการค้าขายใดๆก็ทำได้ง่ายนำพาโชคลาภและก็ชื่อเสียงเกียรติยศมาให้กับผู้ปลูกไว้นั่นเองครับ ว่ากันด้วยว่านชนิดที่ 8 นั่นก็คือว่านเงินไหลมาเป็นว่านมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างมากเพราะว่ามีชื่อที่เป็นมงคลอีกทั้งยังเป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะครับดูแลไม่ยากลักษณะของลำต้นเป็นแบบไม้เลื้อยที่สามารถโตเต็มที่ได้ถึง 10-20 เมตรกันเลยทีเดียวใบมีรูปทรงเป็นหัวลูกศรมีสีด่างขาวออกดอกเป็นช่อคล้ายกับต้นบอนนะครับ ความเชื่อของว่านเงินไหลมานั่นก็คือเป็นว่านที่มีชื่อเป็นแบบมงคลอยู่แล้วครับเชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบ้านจะทำให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาตามชื่อของเขาเลยล่ะครับท่านผู้ชม และปิดท้ายด้วยว่านสุดยอดโคตรของว่านตระกูลนี้ นั่นก็คือว่านตัวที่ 9 ว่านกุมารทอง หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าว่านแสงอาทิตย์ มีจุดเด่นที่ใบสีเขียวสดและดอกที่ออกเป็นช่อแบบสีร่ม สีส้มอมชมพูนั่นเองครับ ซึ่งดูเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่กำลังแผ่รัศมีว่านมงคลชนิดนี้นิยมปลูกไว้เป็นไม้ประดับ และปลูกไว้ที่หน้าศาลพระภูมิ เป็นไม้ที่ชอบแดดจัดๆเลยนะครับ ทนแล้งได้ดีสุดๆ ทั้งยังดูแลได้ง่ายแบบไม่ยุ่งยากกันด้วย และความเชื่อว่ากันว่าเป็นว่านมงคลที่มีความโดดเด่นในเรื่องของความอยู่ยงคงกระพันส่งเสริมการค้าขายให้ขายดีเงินทองไหลมาเทมา และเสริมสร้างอำนาจบารมีให้แก่ผู้อยู่อาศัยนั่นเองครับท่านผู้ชมแม่ว่านมงคลทั้ง 9 ชนิดที่แนะนำมาข้างต้นนี้ เป็นว่านมงคลที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงาม เพิ่มบรรยากาศที่สดชื่นให้กับห้องได้นะครับท่านผู้ชม หรือสถานที่ที่เราปลูกไว้นั่นเอง อีกทั้งยังมีความเชื่อที่ว่ามีอานุภาพของความเป็นมงคล ช่วยส่งเสริมพลังงานดีๆ ให้กับผู้อยู่อาศัย เรียกทรัพย์เรียกเงิน และช่วยป้องกันพยันตรายต่างๆ รวมถึงส่งเสริมในเรื่องของความเมตตามหานิยม ซึ่งห้องต่างๆนะครับ ได้มีการออกแบบพื้นที่ที่อยู่อาศัยสามารถปลูกต้นไม้ที่ตนเองชื่นชอบได้อย่างอิสระก็จะทำให้แม่ความสำฤทธิ์ผลพุทธคุณ อิทธิคุณ และก็ความปรารถนาของผู้ปลูก ประสบความสำฤทธิ์ผลได้อย่างดีนักแรนั่นเองนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ